สามสิ่งที่ผู้ชายโหยหามากจากผู้หญิงที่เขารัก ข้อที่หนึ่งยิ้มเก่ง คือผู้หญิงที่ยิ้มมามีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้จะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่อารมณ์ดี คนที่ยิ้มเก่ง แล้วก็อาจจะยิ้มนิดๆ การที่เราเป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มเก่งเนี่ย ผู้ชายทุกคนชอบอยู่แล้วแหละ มันเป็นการเปิดใจที่ดีในการเริ่มต้น ข้อที่สอง โอเค ยิ้มเก่งแล้ว อารมณ์ดีแล้ว แต่ต้องวางตัวให้เป็น คือต้องแยกให้ออกอะ คือผู้ชายอะ พอเขาจะมอง มองสวยๆงามๆเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าผู้ชายจะเริ่มหาคนที่จะเป็นคู่ชีวิตจริงๆเนี่ย เขาจะคิดเยอะเหมือนกันนะ เขาจะเริ่มหาคนที่ไม่ใช่แค่มองแล้วสวย ไม่ใช่แค่มองแล้วน่ารักเว้ย เขาต้องมองลึกลงไปกว่านั้นด้วยนะครับ โอเค มันเปิดใจกันที่การแต่งตัวบ้างหน้าตาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าน้องๆสวยแล้วผู้ชายทุกคนจะชอบนะ ไม่ใช่นะ ดังนั้นเนี่ยตัดข้อนี้ไปก่อน แล้วก็ผมเคยพูดไปแล้วเรื่องของการทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ให้มันสวยขึ้นให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย เคยพูดไปบ้างแล้วในบางคลิปนะครับ ก็ลองสามารถตามกลับไปฟังได้ ไม่ต้องสวย แต่เขาก็รวยเสน่ห์เว้ย ผู้ชายจะเลือกผู้หญิงที่วางตัวให้เป็น ไม่ใช่ว่าใครก็ไปจับเนื้อต้องตัวได้ แม้กระทั่งเพื่อนของคุณเองนะ เพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายก็ต้องเว้นระยะนะ ไม่ใช่ว่าให้เขาแบบเฮ้ยจับตัวได้เลยไม่ได้นะครับ จับมือได้เลย จูงไปไหนก็ได้ สมมติน้องๆไปเจอคนที่ใช่หรือคนที่ชอบเนี่ย แล้วเขาบังเอิญมาเห็นว่าอ้าวน้องๆก็ไปจับมือผู้ชายคนนึงอยู่อ่ะ ผู้ชายเขาไม่รู้หรอกว่าน้องจะสนิทแค่ไหน คือผู้ชายจะมองทันทีเลยนะว่า เอ๊ะ เข้าถึงง่ายเกินไปหรือเปล่า ผู้ชายคนอื่นก็เข้าถึงง่าย ผู้ชายจะมองตรงนี้เยอะมากนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าถึงน้องจะไม่ได้คิดอะไรก็ตาม คือหลายคนผมเข้าใจแหละผู้หญิงก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เราก็เป็นผู้หญิงสนุกกับเพื่อนอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ได้ถือเนื้อ เราก็ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าผู้ชายเขามองจากข้างนอกเขาไม่รู้ว่าน้องๆเป็นคนยังไงไงดังนั้นเนี่ยการวางตัวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เคยได้ยินใช่ไหมสุภาษิตโบราณที่ชอบที่คุณแม่รุ่นหรือว่าคุณยายคุณทวด <laughs> สอนมาก็คือ ผู้หญิงไทยให้รักงวนสงวนตัว คือข้อนี้เป็นข้อที่จริงที่สุดนะ จริงในจริงเลยนะ น้องๆต้องปรับตรงนี้นำไปใช้ให้มันถูกช่วงถูกสถานการณ์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าให้น้องๆแบบหืมเก็บตัวเงียบอะไรก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเวลาไหนเราควรจะเล่น เวลาไหนเราควรจะเว้นระยะกับเพื่อนผู้ชาย อ่ะ เราต้องทำตรงนี้ด้วย ก็เลยมาสู่ข้อที่สามครับ เว้นระยะห่าง การที่เราเว้นระยะห่าง คือถ้าเกิดเราเข้าใจกฎธรรมชาติและกฎ คือไม่ใช่แค่ผู้ชายนะ แต่ผู้ชายจะมากหน่อยไง คือผู้ชายจะแบบหืมอยากจะจีบคนนี้ก็บอกจีบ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 ทุกวันทุกเวลาเพื่อจะได้คนนี้มาให้ได้ หรือว่าเล่นเกมก็เล่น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 อยู่นั่นแหละ เล่นยันเช้านะครับ เล่นไปสามวันห้าวันเจ็ดวัน แล้วก็อ่ะจบแล้ว เบื่อแล้วไม่เล่นแล้ว เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดน้องๆเว้นระยะห่างตรงนี้ไว้นะ ผู้ชายที่ตามจีบที่ตามชอบหรือว่าอ่ะเขาต่อให้เขาเป็นแฟนน้องๆแล้วก็ตามเนี่ย เขาจะรู้สึกแบบเขาต้องเฮ้ยฉันต้องพยายามเพิ่มขึ้น เอ๊ะทำไมน้องๆห่างเขาอีกแล้ว ห่างเขานิดนึงอ่ะ เขาก็อ่ะเขาก็จะรู้สึกเข้าไปตามหาน้องแล้ว เพราะว่าน้องห่างเขาไง พอเขาตามได้เสร็จน้องก็ทิ้งช่วงห่างไปอีกแล้ว เขาก็จะรู้สึกถึงความพยายาม ทุกคนอ่ะเหมือนเราได้ของสิ่งหนึ่งมาแล้วแต่เหมือนยังไม่ได้เว้ย นึกพอจะนึกภาพตามออกใช่ไหมเราได้ของชิ้นหนึ่งมาแล้วที่เราอยากได้นะแต่เหมือนของชิ้นนั้นก็เอ้าขยับออกไปอีกแล้วเราก็ตามอีกแล้วเราจะรู้สึกถึงไม่อยากสูญเสียของสิ่งนั้นแต่ถ้าของสิ่งนั้นมาอยู่กับเราง่ายๆแล้วแล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละวางอยู่บางทีวางอยู่บนโต๊ะเราลืมมาแล้วว่าของสิ่งนั้นอยู่บนโต๊ะทั้งๆที่ก่อนอันนี้ก็อยากได้มากเลยนะพอได้มาแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละคือเดี๋ยวเรากลับมาเราก็เห็นนะเดี๋ยวเราเปิดเมื่อไหร่เราก็เจอเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดน้องๆเว้นระยะห่างไปเรื่อยๆอ่ะ คือไม่ใช่ห่างเหินจนแบบ <laughs> ไม่ใช่คนรักกันหรือว่าห่างเกินไปเขาไม่สามารถติดตามได้อันนั้นก็เกินไปนะครับแต่ให้ใช้ศิลปะนิดนึงว่าห่างแบบไหนถึงจะพอดีก็คือห่างแบบนิดนึง เขาก็จะรู้สึกอยากจะค้นหา อยากจะค้นเจออยากจะพยายามเพื่อที่จะไม่ให้ของสิ่งนั้นหายไปจากชีวิตเขาดังนั้นน้องๆสามารถจะใช้เทคนิคนี้แค่สามข้อนะและน้องๆจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้ชายโหยหาและนี่คือสิ่งที่ผู้ชายหลายๆคน ค้นหา ค้นคว้า <laughs> แล้วก็โหยหาอยู่ถ้าน้องๆมีสามสิ่งนี้ยังไงซะ ผู้ชายก็จะถูกดึงดูดเข้าหาน้องๆไม่ยากเลยนะครับก็จะกลายเป็นว่ามีเสน่ห์สวยเลือกได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็ฝากติดตามช่องกูด้วยนะครับ